อ่าครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำ การทำโปรแกรม Photoshop เบื้องต้นนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการ ทำพื้นผิวของดวงอาทิตย์หรือว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยที่ที่ทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นการแนะนำการใช้ Photoshop เบื้องต้นนะครับ ด้วยรูปภาพที่ ดูเหมือนยากแต่ว่ามันง่ายนะสำหรับคนที่จะเริ่มทำ Photoshop นะครับ ครับก็มาทำกันเลยนะครับ ให้มาที่ตัวไฟล์นะแล้วก็เลือก New นะครับ ตัวนี้ให้ไปที่ สองพัน พิกเซลนะครับ ตัวนี้ก็ resolution ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ต่อไปก็ให้กด Ctrl Delete นะครับ Ctrl แป้น Ctrl แล้วก็แป้น Delete ครับกดแล้วจะได้พื้นดำนะครับ ต่อไปก็ให้กด Ctrl ศูนย์นะครับ Ctrl ศูนย์นะครับ มันจะขยาย เสร็จแล้วให้มาที่ตัวนี้ ตัว Elliptical Marquee Tool นี่นะครับ ก็กะ เอามาสักกลางกลางแผ่นนะ เสร็จแล้วก็กด Shift Control Control ค้างไว้นะครับ Shift อ่า Shift กับ Alternate ค้างไว้ แป้น Shift กับแป้น Alternate ค้างไว้นะครับเดี๋ยวก็ลาก ปล่อยเมาส์ปล่อยแป้นนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับกดแป้น Shift กับแป้น Alternate ค้างไว้เดี๋ยวก็ลากออกนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ก็ให้เรา มาเพิ่ม layer เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ตัว filter นะครับมาที่ตัว render แล้วก็ cloud นะครับ มาที่ตัว filter อีกครั้งหนึ่ง render แล้วก็ difference cloud นะครับ คราวนี้ให้เรา กดแป้น Ctrl F นะครับถ้าถ้าเราไม่ต้องการรูปแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการตัวนี้ เราก็กดแป้น Ctrl F F fan นะครับ F fan นะครับ Ctrl F ครับ หรือว่าถ้าใครต้องการรูปนี้ก็ใช้รูปนี้ได้ถ้าไม่ต้องการก็ Ctrl F ไปอีกนะครับอันนี้ผมก็จะใช้รูปนี้นะครับ จากนั้นให้เรา Ctrl D นะครับหรือมาหรือมาที่ตัว Select เห็นไหมครับจะมีคำว่า Ctrl D คือ Delete นะครับเอาเส้นประออก ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ตัว create new fill นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ มาที่ตัว gradient map นะครับ gradient map อ่ะมาคลิกตัวนี้นะครับแต่ก็มาคลิกตัวนี้ เลือกสีตัวนี้ ก็เลือกให้มันแดงแดงเข้มไว้ก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ต่อไปมาคลิกตรงนี้นะตัวนี้แล้วก็คลิกตรงนี้ ก็ให้มันอ่อนไปหน่อยนึงนะครับมาดูสีตรงนี้ว่าให้มันไล่อ่อนไป ให้มันไล่อ่อนไปอย่างนี้นะครับมาเสร็จแล้วก็โอเค ต่อไปมาตัวนี้แล้วก็คลิกเลือกสีนะครับอันนี้ก็ดูว่าใครต้องการแบบสีแบบไหนนะ นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ต่อไปตัวนี้คือพื้นขาวนะ ก็เลือกพื้นขาวเสร็จแล้วก็โอเค เดี๋ยวก็โอเคครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็ปิดตัวนี้ไปนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไป ให้เรามาคลิกตัวนี้ตัว layer หนึ่งนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ตัว ฟิลเตอร์นะครับ มาที่ตัว distort นะครับ แล้วก็มาที่ตัวเนี้ยตัว spline นี่นะครับ ตัวนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ คราวนี้ให้เรา กดที่แป้น Ctrl F อีกครั้งหนึ่งครับ Ctrl F F fan นี่นะครับ Ctrl F ครับ ต่อไปนะครับให้เรากด Ctrl T Ctrl T นะ T T Type นะครับ หรือ หรือไม่เรามาเรามาที่ตัว Edit ก็ได้นะครับ จะมีคำว่าตัว Free Transform นะครับ Ctrl T นะครับตัวนี้นะครับ นะจะเป็นตัวนี้ คราวนี้ ให้เราเอาเมาส์มาที่ตรงนี้ตรงมุมนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรา กดที่แป้น Shift กับแป้น Alternate ค้างไว้นะครับ Shift Alternate ค้างไว้แล้วก็ลากลงมาปล่อยเมาส์ปล่อยแป้นนะครับ Enter หรือไม่ก็ที่ที่ถูกนี่ก็ได้นะ ต่อไปนะครับ ต่อไป ก็ ให้เรานะครับให้เรา มาที่ตัว นี้ ตัวนี้นะนะครับ ให้เรากดชิปค้างไว้นะครับกดชิปค้างไว้ แล้วก็คลิก นะครับ จะได้สองตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เรา กดที่แป้น Ctrl E นะ Eagle นะครับ Ctrl E นะครับ Ctrl E Eagle นะครับ จะได้เป็นพื้นสีดำนะครับ ต่อไปก็คือ Ctrl J Ctrl J นะครับ หรือไม่ก็ลากลงมาก็ได้ ลากลงมาเพื่อ Copy นะ Ctrl J นะ ถ้าใครไม่ลากลงมาก็คือ Ctrl J นะครับ คราวนี้ถ้าเรามาคลิกที่ตัวนี้ Gradient Map หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ตัวนี้ Filter Blur แล้วก็ตัว Radial Blur ตัวนี้ก็ร้อยนะครับแล้วก็ Zoom แล้วก็ Base นะครับ โอเค สักครู่นะครับ อย่าลืมนะพื้นผิวเนี่ยเลือกได้นะ ก็คือกด Ctrl F นะ แล้วเลือกเลือกพื้นผิวนะ อันนี้พื้นผิวนี้มันก็เห็นสีเห็นแสงเยอะนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่าคราวนี้เราได้ตัวนี้เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะยังไม่ทำอะไรนะ เราก็มาที่ตัว ไฟล์ นะครับ คลิกที่ New คราวนี้ตัวนี้เราให้เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับแล้วอันนี้ก็ สักเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ก็ resolution ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็โอเค ก็ทำเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ ก็คือ แป้น Alternate Delete นะครับกดที่แป้น Alternate แล้วก็ Delete แป้น Alternate นะครับ แป้น Alternate แล้วก็ Delete นะก็จะเป็นสีดำ ต่อไปก็ Control ศูนย์นะครับ Control ศูนย์นะครับ Control แล้วก็ศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ให้เรามาคลิกที่ตัว เครื่องนี้เครื่องมือ Move Tool นี้ก่อนครับ เสร็จแล้วให้มาคลิกที่ตัวนี้ที่เราทำไปเมื่อครู่นี้นะ เสร็จแล้วให้กดไอ้ตัวนี้มาตัวนี้ครับ กดชิปค้างไว้ แล้วก็คลิก เพราะตอนนี้ผมยังไม่รวมนะยังไม่ยังไม่ยังไม่ เมิดดาวครับ ก็คือยกไปทั้งสองตัวนะนะกดชิปรวมเสร็จแล้วก็ ลากตัวนี้ขึ้นไปตรงนี้ ลากลงมา ต่อไปตัวนี้เรามาคลิกที่ตัว background นี้ก่อนนะครับ ตัว background นะครับ คราวนี้มาที่ตัวฟิลเตอร์ แล้วก็มาที่ตัว noise แล้วก็ add noise นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ ยี่สิบ Gaussian แล้วก็คลิกตัวนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ตัว ตัวฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะครับ มาที่ตัว blur แล้วก็ Gaussian blur นะครับ ตัวนี้เอาแค่จุดสามครับจุดสามจุดสาม จุดสามโอเคครับ เสร็จแล้วก็ โอเค ให้เรามาที่ตัวนี้ตัว create new fill นี่นะ เลือก level ขึ้นมานะครับ อ่าคราวนี้ก็ ให้เราปรับให้ให้ไอตัวจุดมันหายไปก่อนนะเสร็จแล้วก็ โอเคนะครับเป็นการสร้างแบบบรรยากาศ ของจักรวาลนะตัวนี้ก็เสร็จแล้วก็ ซ่อนนะครับ คราวนี้ตัวนี้ถ้าใครต้องการให้มันแบบให้มันจางหน่อยนะครับเราก็มาคลิกที่ตัวนี้ ตัว gradient แบบวันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว filter มาที่ blur นะแล้วก็มาที่ตัว Gaussian blur นะ ก็ ดูสังเกตดูตรงนี้นะครับ หรือว่าให้มันเบลอจะให้มันเบลอเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ พอได้เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ต่อไปนะให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ ตรงช่อง Gradient Map One Copy นี่นะครับ เสร็จแล้วให้มาที่ตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวนี้คลิกขวานะเลือก Smooth Smooth Edge หรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับ ส่วนไอ้ไอ้วงกลมเนี่ยจะตั้งตรงนี้ก็ได้หรือว่าใครจะมาที่ตัวก้ามปูเล็กก้ามปูใหญ่ก็ได้นะครับมันจะอยู่ตรงบนไม้กับลอลิง นะครับถ้าก้ามปูไอ้ตรงลอลิงเนี่ยก็คือก้ามปูใหญ่จะขยายส่วนบอใบไม้เนี่ยก้ามปูเล็กก็จะสั้นลงก็คือ ก็จะกำหนดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้ ความมืดเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครต้องการให้ แต่งให้มันคือลากได้ยาวมากขึ้นก็ ให้เพิ่มขึ้นไปเองนะครับตัวนี้นะสมมติว่าเอาแค่เจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้นะ แต่ถ้าเราจะลากไปร้อยหนึ่งมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับตัวนี้ แสงก็จะได้แบบมากขึ้นนะครับ นี้ก็สักประมาณนี้ครับ ก็ทดลองทำไปได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็ แล้วแต่ว่าเรา จะได้รูปแบบไหนนะครับ ตัวโลกนี่เราสามารถที่จะลดลงมาได้นะครับขยับลงมาได้อีกก็คือเราใช้เครื่องมือ Move Tool นะ ก็ขยับลงไปนะ อ่าครับ ก็ รูปแบบดูเหมือนว่ามันจะยากนะแต่ว่าผมก็จะแนะนำแบบเบื้องต้นจริงๆก็คือ ไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับก็เป็นการสร้างพื้นผิวของดวงอาทิตย์นะครับหรือว่าใครต้องการที่จะเป็นรูปแบบนี้เดี่ยวๆก็ได้นะครับหรือว่า รูปพวกนี้ ก็สามารถที่จะเลือกในช่วงของไอตัว Ctrl F เนี่ยก็ให้เลือกพื้นผิวเอานะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมาตกแต่ง นะครับ ไอตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะมันเลื่อนได้นะครับแต่ถ้ามันหลุดมันหลุดมันหลุดเป็นเฟรมออกมาเป็นสีดำเนี่ยเราก็ใช้ Ctrl T หรือที่ตัว T transform เนี่ยในการลากมันใหญ่ขึ้นได้ นะครับครับวันนี้ผมก็แนะนำ วิธีการทำพื้นผิวดวงดวงอาทิตย์ เบื้องต้นนะครับด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับวันนี้ ผมก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ